ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะ จะเป็นยังไงถ้าหนึ่งในพวกเรากลายเป็นฆาตกรหัวถุงกระดาษ และจะต้องไล่ล่ากำจัดทุกคนพร้อมกับโกหกให้แนบเนียนให้ไม่โดนเหล่านักสืบจับได้ มากับลูกพี่จะเป็นนักสืบที่จับฆาตกรได้หรือจะเป็นฆาตกรสุดแนบเนียนที่กำจัดทุกคนโดยที่ไม่โดนจับได้ ไปดูกันดีกว่าฮะทุกคน Let's go เฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกพี่เราจะได้ใช้ความสามารถในการสืบสวนกันอีกแล้ว
ยังไงอะ
เกมนี้เราต้องสืบหาฆาตกรหัวถุงกระดาษ
หัว หัวถุงกระดาษคืออะไรวะ
หนึ่งในพวกเราจะมีคนที่เป็นฆาตกรหัวถุงกระดาษพี่ล็อกเราต้องสืบหาเขาให้เจอ
อ่ะแล้วถ้าเราได้เป็นในหัวถุงกระดาษอะ
เราก็ต้องกำจัดทุกคนโดยที่ห้ามโดนจับได้
โอ้โหเกมนี้ฉันถนัดเลย husky
เราต้องร่วมกันปรึกษาหารือแล้วก็หาคำใบ้กับคนอื่นด้วยพี่ล็อกเราไม่สามารถไปวับเผยฆาตกรได้นะ
จัดไปแล้วต้องไปขึ้นรถไฟก่อน
นี่เลยขึ้นรถไฟเร็วเข้าทุกคน มันไปได้ทีละแค่แปดคนเองพี่เหรอ
เหลือตั้งสามที่มาแล้วก็เพื่อนเอ้าทันจิโร่มาแล้วเข้าทันจิโร่
ว้าวทันจิโร่ขึ้นรถไฟนี่รันพวกเราจะตุยเย่กันหมดแน่เลยพี่
เฮ้ยเอามาปกป้องเราอะเด็แล้วถ้าทันจิโร่เป็นไอ้ Paperface ทำไงวะ
ก็ต้องจับทันจิโร่ให้ได้ พี่เราเพื่อให้เกมสนุกเราจะต้องห้ามบอกกันว่าเราเป็นอะไรด้วยนะ
ได้เลย husky
เฮ้ยพี่ชายหัวโป้งเน่งมาตามหลัง husky ทำไม
husky บอกเลยว่าฉันเป็นคนดีฉันจะต้องหาหลักฐานมามัดตัวไอ้ฆาตกร Paperface ให้ได้
มาเจอคำใบ้หนึ่งตัว
ไม่ว่า
ตัวเอพี่หรอก
ฉันก็เจอคำใบ้เด็ก
เจ๊เจ๊มาเจอพี่ชายที่อยู่ในเต็นท์พี่หรอก
ฉันเจอตัว เอ็ม husky
มาก็เลยจะดูว่าเขาแปลงร่างกลับมาเป็นใคร No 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 มาดังแขกอยู่กับเขาพี่หรอกช่วยมาด้วย
ฉันเห็นแล้ว husky มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ทันจิโร่พี่หรอก ห้องห้องห้องประชุมอยู่ตรงไหนกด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 ทันจิโร่ทันจิโร่
กูตาย
เอาลูกพี่ตัวเย่ไปแล้วเหรอ
ทาจิโร่มิซุโนะขอคิวใส่เลย
ทุกคนวอทันจิโร่เจ๊ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้ทำไม่มีใครเชื่อ husky เลยอ่ะ
มันเป็นเกมที่ต้องใช้จิตวิทยาในการใส่ร้ายผู้อื่นนิดหน่อย
ไม่มีใครเชื่อหมาเลยพี่หรอก
โอ้ husky ที่ออกไปแล้ว
ทันจิโร่ต้องมาไล่โซ husky แน่นอนพี่หรอกเขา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 ก้มหน้าก้มตาหมากดปุ่มหมาจะกดปุ่มนอนนอนสิบเก้าวิกดตอนนี้ไม่ได้
นี่ไง ขาจอเลยทาจิโร่แปลงร่าง แปลงร่างคาตาจะเลย husky ใส่หน้ากากใส่หน้ากากกระดาษเนี่ย
หมาจะกดโหวตทันจิโร่เองหมาจะเป็นคนปราบทันจิโร่เอง is ทันจิโร่
ถ้าจิโร่ถึงก็ยอมรับ
สุดยอดไปเลยทันจิโร่นายเป็นคนดีสีดาบพิฆาตอสูรจริงด้วย
นี่มันตัวจริงนี่นะไม่โกหกผู้อื่น
หนึ่งวิสุดท้ายลาก่อยทันจิโร่
ผู้ชนะก็คือ
เจ พวกเราเป็นฝ่ายชนะถึงแม้พี่ร็อคจะตุยเย่ตั้งแต่สิบวิแรกก็ตาม
<laughs> ไม่ต้องย้ำให้ช้ำใจ
พี่ร็อคดูบนหัว husky สิจ้า
อะไรอะเลเวล <laughs> ขึ้นที่สองเวล
ตาต่อไป
ขอด่านใหม่ๆได้ไหม
ด้านเดิมอีกแล้วพี่ชายพี่ชายเป็นอะไร
จะไปกับบริสุทธิ์สเก้
เออพี่ชายเบคอนยืนเฉยๆทำอะไรกำลังหัดหัดเล่นอยู่ใช่ไหมเออนั่นไงถุงหัวถุงใครเป็นหัวถุง
ใครวะ ไหนหัวทุกหัวทุกอยู่ไหนฮัสกี้หัวทุกอยู่ไหน
มาได้กลิ่นแปลกๆนิดหน่อย
ใครคือหัวทุกฮัสกี้
มาได้กลิ่นคนโกหก
กินอะไรวะไม่เห็นได้กินเลย
พี่ร็อคไม่ได้หัวถุงใช่ไหม
ไม่ใช่ฮัสกี้จะยังไม่เจอหัวถุงเลย
เมื่อกี้หมาไม่เห็นพี่ร็อควิ่งหนีหัวถุงเลยเนาะ
แกไม่เจอฉันแล้วมันต้องเป็นแกแน่นอนแกคือหัวถุงใช่ไหมเพราะฉันก็ไม่เห็นแก
ทุกคนหมาน่ะมีสัญชาตญาณเห็นไหมพี่ชายหัวคนนั้นก็คิดเหมือนกันแต่หมาจะให้โอกาสพี่ร็อคได้เล่นสักหน่อยเดี๋ยวพี่ร็อคร้องไห้พี่ร็อคเป็นผู้ต้องสงสัย
ฉันเปล่าฮัสกี้
สัญชาตญาณของหมาเนี่ยมันบอกว่าพี่ร็อคเป็นแน่นอนอุ้ยตายแล้วพี่ร็อคอยู่ข้างหลัง husky ด้วยไหม
ฮัสกี้จะไม่ได้เป็นจริงๆ
พี่ร็อคไม่ต้องมาเข้าใกล้ husky
ถ้าไปกระตึงรังเกียจฉันก็จะเสียใจ
ตอนที่ทุกคนเขาโกยกันพี่ร็อคทำมาเป็นโวยวายแต่ไม่เห็นจะมีพี่ร็อคอยู่ในกองคนที่เขาโกยกันเลยนะพี่ร็อค
แกคิดมากไปเองหรือเปล่าฉันไม่เจอกันต่างหาก
หมาฉลาดเจ้าค่ะพี่ร็อคมีอะไรจะพูดไหมจ๊ะ
ใส่ร้ายคนอื่นไปก่อนละกันชั่วโมงนี้ต้องเอาตัวรอดแล้ว
เอาไอพี่ชายวอร์ husky ทำไม พี่ชายวอร์ husky งี้สองสองกันเราไม่แตกคู่เหรอพี่เหรอ
นั่นน่ะดิสองสองจะเกิดอะไรขึ้นวะอ้าวอ้าวมันทำไมมันหวยมันลงบ้านฉันล่ะไม่ใช่
อ๋อพี่ร็อคมานะจับโกหกพี่ร็อคได้เวลาพี่ร็อคโกหกพี่ร็อคจะแอบตดออกมานิดหน่อย
ไม่ฉันกำลังจะ
เจ วู้ฮู้ เอาแล้วเพื่อนหัวปากอะไรอยู่ตรงเนี้ย
น้อยน่าสกี้ฝากไว้ก่อนเถอะ
ทุกคนเรียกหมาว่า husky สุดยอดนักสืบ
อย่างน้อยจะก็ได้เป็นวะ
พี่ร็อครู้ตัวเปล่าเวลาพี่ร็อคโกหกมันไม่เนียนเลยอะ ว้าว map ใหม่พี่ร็อค
ฮัสกี้ฉันเป็นคนดีตอนเนี้ย
มาเชื่อพี่ร็อคว่าพี่ร็อคเพิ่งเป็นมันไม่น่าจะเป็นอะไรบ่อยๆ
แต่จะไม่ค่อยเชื่อแกเลยจะมีความรู้สึกได้ว่าแกนั่นน่ะต้องเป็น paperface แน่นอนอุ้ยมีท่อด้วยฮัสกี้ลงท่อป่ะ
ไม่เอามากลัวอุ้ยพี่ชายพี่ชายแอบมอง husky ทำไมในนี้มีครู
เบาะแสแรก
ลูกกูพี่มันของดักควายมันไม่มีมันบอกว่า there is no clue
ฉันเจอตัว N ชื่อของ Paperface มีตัว N
อ๋อ no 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 เขาไล่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ก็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 
โอ้โหโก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 ยโกยโกโกยโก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 ย
อย่าทำ
ภาพกีฬาบันมันภาพกีฬาบันมัน
โนเบล หมอไม่เห็นแต่ที่แน่ๆไม่ใช่พี่ชายกีตาร์ชุดแดง
โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาพี่ชายกีตาร์ก็ตัวแย่ไปแล้ว
โอ้โนมีตัว N ชื่อใครมีตัว N โอ้โหมีตัว N ทั้งหมด
พี่หรอกหมาเห็นพี่ชายคนขวามือเขายืนอยู่บนศพของพี่ชายหัวกีตาร์
แต่ชื่อเขาไม่มีตัว N นะเว้ย
จริงด้วย
ต้องเป็นนี่ไงพี่ชายคนนี้ฉันก็โหวตพี่ชายหัวกล่องทีวีนี่แล้วกัน
มีหัว Roblox สองคนน่ะ
คนหนึ่งมีตัว N อีกคนหนึ่งไม่มีฉันว่าคนนี้แหละเจ๊ผู้หญิงไม่น่าจะใช่หรอกเพราะเจ๊ผู้หญิงดูนั่นน่ะออกไปเลยอ้าว เจ๊ออกไปแล้วอะ
เอาเขาโยนเกมอะพี่
มาดูกันว่าเราจะโหวตถูกไหมแล้วคนที่เรากำจัดนั่นก็คือเรียบร้อยไม่รู้แหละคนใดคนหนึ่งไม่คนที่ออกก็หรือว่าคนที่โดนโหวตนั่นแหละ
ที่พี่ล็อกโหวตไปแล้วมันคือ detective แต่ว่าแต่คนร้ายเขาออกเกมหนีไงพี่
สรุปคือโหวตผิดนะ
ใช่อะ
ไปโหวตผู้บริสุทธิ์จังงั้นไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอก
ขอ map ใหม่ๆหน่อย ไม่พี่ล็อกไอ้แบบนี้อีกแล้วมาเบื่อเบื่อ
ฉันกำลังจะได้เป็นโอ้จะเป็นคนดีว่ะ husky
เชื่อดีไหมนะ
หมาโง่แกจะไปไหนแกจะไปหาที่แปลงร่างใช่ไหม
มาจะหาที่สังเกตการณ์ตั้งหากเจ๊หัวกระต่ายทำอะไร
แต่ถ้าไม่มีใครหาครูไม่มีใครหาคำใบ้เนี่ยจะลำบากกันนะเนี่ยจะหาคำใบ้ก่อน
พี่ชายมีปีกทำอะไรจ๊ะกับน้องเสื้อชมพู
คำใบ้แรกคือตัววะ
ปีศาจอยู่ข้างบนหลังคาพี่หรอก
ตัว Y ชื่อปีศาจมีตัว Y
No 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 เขากำลังไล่พี่ชายปีกสองสีอยู่พี่หรอก
ไอ husky ไม่ใช่ปีศาจว่ะ
ลูกก็พี่ปีศาจอยู่ตรงเต็นท์
ฉันน่ะเห็นแล้วแต่ไม่รู้
No no เจ๊ชุดชมพูก็เป็นปีศาจพี่เรากดคอเร็วเข้า
คออยู่ไหน call center อยู่ตรงไหน
ไม่ติ้งอยู่ตรงห้องหน้าบันไดพี่ล็อกเร็วเข้ามากำลังจะ
กดแล้วกดแล้วกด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 ครับอ้าว husky หาย
ตรวจสอบตูดไปแล้ว
คนแรกคือเจ๊ชมพูฉันแฉก่อนเลย
อีกคนนึงคือใครไม่รู้แต่ที่แน่ๆเจ๊ชุดผู้หญิงแน่นอน
และที่แน่ๆพี่ชายหัวฟ้านี่ก็ไม่ใช่เพราะก็โดนฆาตกรไล่อยู่
พี่ชายปีกสองสีก็ไม่ใช่โดนไล่สวบอยู่เหมือนกัน
นั่นแหละคนเดียวกัน
husky ก็ไม่ใช่เพราะเป็นปุ๋ยไปแล้ว
ฉันตุยว่ะ เพื่อนโหวตฉัน
โหวต
อ้าวโอ้ยเพื่อน
ไหนหมาจะดูอีกคนคือใครหน้ากากที่เป็นหัวใจนั่นคือเจ๊ผู้หญิงชุดชมพูพี่เหรอเนี่ยลูกเคสโคชเคสิบเนี่ยพี่เหรอ
มันรู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างยิ่งที่โดนโหวตออกโดยที่ไม่ใช่ฆาตกร
เขาวิ่งกันมาเป็นคู่เลยพี่ล็อกโอ้เขา
เรียบร้อย
เบ วเขาคือใครเขาคือใคร
นี่ไง
นั่นไงไอพี่ชายชุดเหลืองลูกพี่ทำไมไม่มีใครเชื่อละเอาแล้วพี่เราหัวล้านได้ยังไง
<laughs> เครียดจัดหัวหัวร่วงหมดผมแล้วเอ้ยผมร่วงหมดหัว
พี่ร็อคเป็นแน่เลยตาเนี้ยพี่ร็อคพี่ร็อคเตรียมใส่หน้ากากแล้วว่าพี่ร็อคถอดผมทิ้งแล้วอะทุกคน
โอกาสในการเป็นฉันมีแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง husky แกอย่ามามั่วได้ไหม
น้องหูกระต่ายกับเจ๊ซอมบี้หัวขาวนั่นนั่นมีคนอยู่บนหลังคา
โอ้พับกีฬามันๆทุกคน husky ไม่น่าจะรอด
มาอีกแล้วทำไมต้องเป็นหมาอีกแล้วไม่โอ้ยหมาเหนื่อย
เดี๋ยวฉันขอ meeting ให้
นอนนั่นนั่นเดี๋ยวพี่ร็อคก็โดนโหวตออกอีก
ใครใคร ฉันบอกเลย not super frank
หมารู้สึกได้ว่าต้องเป็นพวกคนที่อยู่บนหลังคาแน่นอนมาว่าเจ๊ซอมบี้
เจ๊ซอมบี้อ่ะงั้นฉันโหวตตามแก
ไม่เจ๊ซอมบี้ก็เจ๊มีอาหัวกระต่ายหัวมีหูนี่แหละพี่เราก็มันมีตัวเอ
นั่นน่ะสิฉันก็มีตัว A นะแกก็มีตัว A
เขาพิมพ์ภาษาอะไรไม่รู้บอกพี่หรอก
เอ้าโดนกำจัดไปแล้วเจ๊คนนั้น
มันต้องเป็นใครสักคน
เจ๊
เห็นไหมเซนของ husky นี่มันสุดยอดไปเลย
สุดยอดจริงๆ husky เหลืออีกคนเดียวเหลืออีกคนเดียวแกจะหล่อเท่แล้ว
มันต้องเป็นคนที่อยู่บนหลังคาเมื่อกี้แหละพี่
เฮ้ยเดี๋ยวฉันตามติดพี่เสื้อเหลืองเองเดี๋ยวฉันตามติดพี่เสื้อเหลืองเอง
มาแอบดูแก๊งนี้อยู่พี่
โอ้ยฉันเจอนี่สเปรย์พริกไทยสเปรย์พริกไทยเอาไว้ป้องกันตัวจากฆาตกรได้หนึ่งดอก
มาแอบดูเจ๊ที่มีหูอยู่ตรงนี้กับพี่ชายหัว
ได้ไงได้ไงมีคนฮัสกี้
นั่นไง ไม่ใช่เจ๊มีหูไม่ใช่หัว roblox พี่หรอก
นั่นคือใครใช่พี่เสื้อเสื้อเหลืองปะวะ
ที่แน่ๆเข้ามาสวม husky แล้วเรียก call meeting แล้วเข้าพี่หรอก
เออนี่เลยเสื้อเหลือง
พี่ชายเสื้อเหลือง
เสื้อเหลือง เสื้อเหลือง
นี่แหละพี่ชาย The yellow guy It's not me มา super super เลยเดี๋ยวตบให้หัว roblox หลุดเลย
<laughs> ฉันเห็นอยู่ว่าแกกับพี่ชายหัวระบอกถูกวิ่งไล่อยู่
ใช่แล้วแล้วเมื่อไหร่พี่ร็อคจะปลูกผม
<laughs> เจ
เย้บอกแล้วเราเป็นสุดยอดนักสืบ
อยู่ดีๆก็หัวล้าน
พี่ร็อคเครียดจัดเลยเหรอ
นั่นดิ
โดน husky จับได้นิดหน่อยเครียดจนผมร่วงเลยเหรอ ว้าว map ใหม่
อุ้ยมันคือสถานีรถไฟใต้ดิน husky
มีโต๊ะโหวตอยู่ตรงนี้มีพี่ชายหัว roblox อยู่ข้างล่างด้วยหมาแอบดูข้างบน
อุ้ยมีแค่สี่คนเองอะ
ทำไมน้อยจังเลยเกมเร็วแน่นอนเลยอย่างเงี้ยอุ้ยขึ้นรถไฟได้ด้วย
ระวังรถไฟจะชนนะ
ดูไม่เป็นหรอ
เฮ้ยจะไม่ได้เป็นจะเป็นคนดี
คุยขยะแป๊บ
อ้าว โดนแย่ง item
ถ้าไม่ใช่เราสองคน
ตัว A husky ฆาตกรมีชื่อตัว A
มารู้สึกมีกลิ่นแปลกๆนิดหน่อยนะ
กินอะไรอ่ะอุ้ยมันมีทางใต้ดินเชื่อมไปซ้ายกับขวาด้วย husky
มาแอบดูพี่ชายหัวเราบอกคนนั้น
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแป๊บแวบแวบ
เอาเขาเขาออกเฉยเลยพี่เหรอ
อ่ะ อ่ะ งั้นก็ต้องเป็นพี่แมทธิวคนนี้แล้วล่ะ
ทำไมมันเหลือแค่นี้
งั้นต้องเป็นพี่ชายคนนี้แน่นอนไม่ใช่เราสองคน
มาว่าเป็นพี่ชายหัว Roblox เมื่อกี้แต่เขาออกหนีไปแล้วพี่เหรอ
อ้าวเหรอ
เพราะเขาไม่หาครูอะไรเลยแล้วเขาก็ยืนมีพิรุธอยู่ตรงบันไดเลื่อนประหนึ่งว่าเราให้ husky ลงไปแล้วเขาจะสวบตูดของ husky แต่ด้วยสัญชาตญาณนั้นแข็งแกร่งของ husky ทำให้หมาไม่ลงไป
คีโบจะบัด
มาเชื่อมั่นพี่เราเป็นพี่ชายหัว Roblox นั่นแหละ
อ่ะแล้วคนนี้อ่ะ
คนนี้เขาก็นั่งเหงาเหงาเหมือนเราเนี่ยแหละพี่เรา
อ่ะเราโหวตเขาไปแล้วอะ
ก็มันต้องโหวตนะงั้นมันไม่จบ
เอาเจ
ทำไมเขาชอบออกกันอะพี่
นั่นดิพอโดนจับปุ๊บปุ๊บออกเลยอย่างนี้ไม่ดีนะครับคุณผู้ดูอย่าทำแบบนี้เด็ดขาด
มันไม่หนุกเลยโดนจับได้ปุ๊บออกปั๊บอะ ลูกก็ไม่ตายนี่มีสี่คนอีกแล้ว
หมาโง่ยังไม่ได้เป็นเลยครับคุณผู้ดู
มีห้าคนแล้ว พี่เรามาเบื่อแบบนี้แล้วอ่ะ
ฉันก็เบื่อ
มาขึ้นมาสำรวจที่สูง ลูกพี่อีกแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นคำใบ้แรกโอ้ฉันได้ไอเทม husky
มาได้กินแปลกๆนะ
กินอะไรอ่ะ
มาได้กินตดแปลกๆออกมาจากตัวพี่หรอก
ฉันไม่ได้เป็นจริงๆ
มันมักจะออกมาจากพี่หรอกเวลาโกหกมาเชื่อมันว่าเป็นพี่หรอกแน่นอน
ก็บอกก็ไม่ใช่ไง
หมาได้เติบใหญ่มาจากพี่หรอกเวลาพี่ร็อคโกหกพี่ร็อคจะมีการตดแพทตดปาดออกมาเล็กน้อยตัวพี่ร็อคจะเต็มไปด้วยกลิ่นตดมาเชื่อมัน
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
พี่ร็อคไม่คิดจะโต้แย้งอะไรหน่อยเหรอ
เบื่อแล้วคุยกับแกคุยกับขี้หมาดีกว่า
ว้า
<laughs> ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ฉันอย่าบอกนะว่าเป็นแกอ๋อเรียบร้อยพี่ชาย
ว
<laughs> เปลี่ยนชุดขนาดขาวลาก่อน husky มันเหลือสองคนแล้วยังไงแกก็โดน
มันบอกให้ run for your life สี่สิบห้าวิโอ้โหพี่ร็อคมาจะไปอยู่ฐานแดงไง
โทษฐานที่บวชฉัน
ก็ไม่ลองทำตัวมีพิรุธเด้อ
อืมอืมลงไปกัดฝุ่น
no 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 มาสู้ชีวิต
อุ้ยมัน
มายังสู้อยู่
มันหนีเก่งว่ะ
มาสู้ชีวิตไว้เขาหาฮัสกี้ไม่เจอพี่หรอก
ไม่เจออะไรมันมีออร่าสีขาวล้อมรอบตัวแกอยู่ เรียบร้อย
เบล ตาท้ายแล้วอะทุกคน
<laughs> ตาท้ายที่แปลว่า
ที่แปลว่าตาท้ายจริงๆ
อุ้ยตานี้คนเยอะด้วย
ทำไมพี่ชายคนนี้อยู่เฉยๆอ่ะ
นั่นเด็ฉันเป็นคนดีนะฮัสกี้บอกไว้ก่อน
พี่เราพูดแบบนี้ที่ไรมันแปลกๆทุกทีเลยเนาะ
ยังไม่เข็ดอีกเหรอตาที่แล้วอะ
มาสำรวจก่อนเอาไม่มีรถไฟเหลือเลยอ่ะ
ตรงนี้มันจะมีอยู่นี่ไงคำใบ้
พี่ชายแปลกๆแล้วพี่ชายอย่ามาใกล้ฮัสกี้อย่าเข้ามา
หมาโง่เก่งต้องได้เป็นบ้างแล้วล่ะเล่นมาจะสิบตาแล้วนะเนี่ยอุ้ยมีตัว อาร์ ด้วยหรือว่าจะเป็น super frank
จอยมันเป็นผีผีผีกลางแบบ
นี่ไงพี่ชายเสื้อกล้ามสีเหลือง husky พี่ชายเสื้อกล้ามสีเหลือง <laughs> จุกอยู่จุกอยู่พี่ชายเสื้อกล้ามสีเหลืองเป็น husky
ไหนอะพี่ชายเสื้อกล้ามเหลืองอะ
เรียก call meeting แล้วเข้า call meeting แล้วเข้า
เขามีติ๊กตรงไหนอะ
ตรงโต๊ะไงมีสองตัวเลยโอ้โห
ไม่รู้มานั่งรถไฟแล้ว bye bye พี่
ก็บอกให้ call meeting
ลูกพี่ได้ยินเสียงคลิกเมาส์ไหมอ่ะ
ไอ้มาก็ <laughs> แกนะแก Super Frank and Gamer
พี่หรอก
แกจะมามีหน้ามาใส่ร้ายฉันอีกแล้ว น้อยแน่เนี่ยโดนโหวตไปซะ
มันคือดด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 าลูมา
<laughs> ไม่มีใครเขาเชื่อกันแล้วล่ะ
เบล
<laughs> ยัง
อีกนิดเดียวแท้ๆ
ยังมีอีกตัวหนึ่ง ยังมีอีกตัวหนึ่งเรียกประชุมด่วนเรียกประชุมด่วนโอ้โหอีกตั้งยี่สิบวิจะรอดไหมมาเลย
แล้วเพื่อนมายืนฟันศพ husky ทำไม
มาเดี๋ยวหาไม่เจอ
มาเป็นคนร้ายที่ไม่เก่งเท่าไหร่พี่หรอก
<laughs> นี่เลยจบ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 กันไป
What happened เจ๊ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้เจ๊เสื้อเหลืองเขาพยายามสู้ชีวิตมาก is you เขาเถียงกลับพี่หรอก
ลาก่อย
เอาเจ๊แว่นลิงจุดปากก็เชื่อง่ายจังเลยอ่ะ โอ้นี่เขาก็สู้ตาย
<laughs>
trust me is him
ใส่ร้ายกันไปใส่ร้ายกันมาแหมเห็นเปลี่ยนเสื้อต่อหน้าต่อตาเลย
เขาบอกว่ากูไม่รู้
<laughs> ไม่ไม่ไม่เจ๊อย่าเจ๊เจ๊
เขาสับสนไปหมดเอากลายเป็นผลโหวต
เป็นโมฆะอีกไอ้บ้าเจ๊โถไม่อ่านคงอ่านข่าวบ้างเลย
พี่ร็อคอยู่ไหนจ้า
มันเสียเวลานั้นเนี่ยเจ๊
เขาหาพี่ร็อคไม่เจอเขาตาถั่วมากเลยเจ๊เสื้อเหลืองเนี่ย
call meeting ก่อน call meeting ในที่สุดก็เชื่อฉันสักที
เจ๊เขายังสู้ชีวิตอยู่เขาบอกว่า I have to go with him เขาจำเป็นต้องเชื่อพี่หรอก It's a lie เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องโกหก
เจ๊ไม่ต้องลังเลแล้วเจ๊ เรียบร้อย
มาอีกนิดเดียวเองมาแค่ลืมขี้นิดหน่อยเลยวิ่งไล่ตามพี่ร็อคไม่ทันนั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนอยากให้หมากับลูกพี่มาเล่นเกม Paperface Killer กันอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆคราวหน้าเชื่อมั่นได้เลยว่าหมาเนี่ยจะต้องจับโจรให้ได้ครบทุกคนแน่นอนอุ้ยทำไมเลเวลพี่ร็อคเยอะกว่าเรา
อาจารย์เก่งยังไงล่ะ
ลิงก์ map อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเกมสนุกดีลองไปเล่นกันได้นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย